นอกจากอัลติมาที่มีพลังอยู่มากมายมหาศาลแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งตัวตนถึงแม้จะอยู่คนละเรื่องแต่ตัวของมันก็กลับสร้างความฮือฮาไม่น้อยในช่วงเวลาที่มันได้เปิดตัวถ้านับตามเวลาฉายของเรื่องแล้วมันก็ถือว่าเป็นตัวแรกที่มีพลัง OP เอามากๆนั่นก็คือผู้กลืนกินดวงดาว Void Ghidorah ถ้าไม่นับเรื่องร่างไส้เดือนอวกาศที่โผล่มาแค่นี้ล่ะก็ดีไซน์ร่างจริงของมันก็ออกไปทางเท่เลยภายในคลิปนี้ทางเราจะพามาทำความรู้จักกับเจ้ากระสอบทรายอวกาศตัวนี้กันครับขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาต่อไปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญภายในเรื่อง ในบทสนทนาและข่าวจากทาง Official ตัวละครตัวนี้จะถูกเรียกว่ากิโดราแต่ตัวละครอย่างเมฟิสจะเรียกมันว่าคิงกิโดราหรือโอทารุกิโดราโดยเป็นการสะกดคำที่ไม่ใช้คาตาคานะนั่นก็คือคิงกุ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าตัวละครจากเผ่าเอ็กซิสส่วนใหญ่จะเรียกมันว่าพระเจ้าหรือก็คือคามินั่นเอง คิงกิโดราในฉบับไตรภาคแอนิเมชันก็อดซิลล่านี้ยังคงรูปลักษณ์ดั้งเดิมของมันเอาไว้อยู่โดยยังคงรูปลักษณ์ของไคจูมังกรสามหัวสีทองที่มีปีกขนาดใหญ่ขาสองและหางสองเช่นเดิมถ้าสังเกตดีๆจะเห็นขาของมันที่มีขนาดที่เล็กกว่าร่างในยุคแรกส่วนหัวของกิโดล่านั้นจะดูคล้ายกับส่วนหัวแบบเก่าที่อิงมาจากมังกรตะวันออกรวมเข้ากับมังกรตะวันตกแต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงใหม่นี้ก็ทำให้มันมีหนามแหลมจำนวนมากซึ่งใกล้เคียงกับฉบับเฮเซ โดยที่หนามแหลมเหล่านี้เองแทบจะปกคลุมทั่วบริเวณคอของมันก่อนที่จะค่อยๆไล่ลงจนมีขนาดที่เล็กพอดีบริเวณส่วนปากนั้นจะดูยาวขึ้นและฟันของมันทั้งด้านบนและด้านล่างก็ดูแหลมคมอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ตัวของมันในร่างนี้ดูแปลกประหลาดเลยก็คือดวงตาของมันที่มีอยู่จำนวนมากที่คล้ายกับเซอร์วัมการออกแบบส่วนหนึ่งของกิโดล่าได้แรงบันดาลใจมาจากพืชที่มีลวดลายเหมือนดอกกุหลาบและพืชหนามหลายชนิดซึ่งสิ่งนี้เองก็สามารถสังเกตได้จากหนามแหลมจำนวนมากที่อยู่ตรงคอคุณฮิโรยุกิ เซชิตะผู้กำกับร่วมของ Godzilla The Planet Eater ได้ระบุเอาไว้ว่ากิโดล่าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูน่าเกรงขามและศักดิ์สิทธิ์คุณเซชิตะได้ร่างภาพร่างของกิโดล่าไว้คร่าวๆซึ่งต่อมาคุณเออิจิก็ได้พัฒนาเป็นโมเดล CG โดยมีธีมหลักเป็นสายฟ้าที่คุณเซชิตะได้วาดเอาไว้ดีไซน์ใหม่ของกิโดล่าตัวนี้ถูกวางแนวคิดให้เป็นก็อดซิลล่าที่วิวัฒนาการมาแตกต่างอย่างสิ้นเชิงและด้วยเหตุนี้เจ้า Void Ghidorah จึงได้รับแรงบันดาลใจมาจากก็อดซิลล่าและเซอร์วัมดีไซน์นี้มีลักษณะพื้นฐานบางอย่างที่คล้ายกับคิงกิโดล่าในอดีตนั่นก็คือหัวคุณเซชิตะเชื่อว่าการใส่ใจกับดีไซน์ดั้งเดิมของคิงกิโดล่ามากเกินไปจะจำกัดความสามารถของผู้สร้างภาพยนตร์ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆกับตัวละครตัวนี้ดังนั้นเขาจึงไม่ได้กังวลมากเกินไปที่จะทำการออกแบบให้ใกล้เคียงหรือแตกต่างจากดีไซน์ดั้งเดิมมากเกินไป กิโดล่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยพลังงานจากมิติลึกลับ ที่น่าจะคล้ายคลึงกับกรณีของก็อดซิลล่าอัลติมาหรือก็คืออยู่คนละมิติเช่นเดียวกัน จึงทำให้ตัวของมันนั้นอาจจะมีพลังบางอย่างที่คล้ายกับของอัลติมา คุณฮิโรยุกิได้ระบุเอาไว้ว่า ตัวของกิโดล่าเป็นผลมาจากการวิวัฒนาการที่สิ่งมีชีวิตละทิ้งร่างกาย และวิวัฒนาการไปเป็นพลังงานอันบริสุทธิ์ วิวัฒนาการนี้ทำให้กิโดล่าสามารถเดินทางผ่านมิติต่างๆได้ ซึ่งสิ่งนี้เองก็ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญบางอย่างในช่วง 100,000 ปีก่อน ที่ตัวของมันได้เข้าทำลายดาวเนบิวลาเอ็กคาลัสที่เป็นดาวบ้านเกิดของชาวเอ็กซิส นอกจากนี้ภายในเรื่อง ชาวเอ็กซิสเองก็ได้เปิดเผยว่า พวกเขานั้นเต็มใจที่จะสังเวยดาวของตัวเองให้กับอสุรกายตัวนี้ หลังจากนั้นตัวของพวกเขาก็ได้มีความคิดริเริ่มที่จะบูชากิโดล่าในฐานะราชาทองคำ นอกจากนั้นพวกเขายังระบุว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ก็เป็นรูปแบบของการลงโทษจากเทพที่มุ่งเป้าไปที่อารยธรรมที่เสื่อมโทรมซึ่งประกาศตัวเองว่าเป็นเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ ตามที่เมฟิสได้พูดเอาไว้กับฮารุโอะว่าชาวเอ็กซิสนั้นในช่วงเวลาที่พวกเขาได้ท่องไปในอวกาศ พวกเขาได้เห็นอารยธรรมมากมายถูกทำลายโดยสัตว์ประหลาด การปรากฏตัวของก็อดซิลล่าบนโลกก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่เท่านั้น ในขณะที่พวกเอ็กซิสท่องไปในอวกาศอันกว้างใหญ่เป็นเวลาหลายพันปี หลังจากที่ดาวบ้านเกิดถูกทำลาย พวกเขาก็ได้เปลี่ยนผู้ที่อยู่อาศัยบนโลกอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วนให้มาศรัทธาในตนเอง ก่อนที่จะเรียกกิโดล่ามากินพวกเขา และตั้งใจทำสิ่งเดียวกันนี้กับโลกด้วย อารยธรรมของมนุษย์โบราณบางแห่งอาจรู้จักกิโดล่ามาก่อนแล้ว และอาจจะรู้จักการติดต่อกับพวกเอ็กซิสซึ่งชี้ให้เห็นจากการมีอยู่ของมังกรหลายหัวในตำนาน อย่างสลาฟและเติร์ดนอกจากนี้อาจจะเป็นในรูปแบบของสายฟ้าที่ปรากฏอยู่ในโบราณวัตถุของหลายวัฒนธรรม กิโดล่าคือตัวตนที่จะกลืนกินทุกดวงดาวอย่างไม่รู้จักพอ ดูเหมือนว่าตัวของมันจะได้สร้างความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกับเอ็กซิสซึ่งส่วนตัวแล้วดูเหมือนว่าพวกเอ็กซิสมันจะคิดกันไปเองมากกว่า เหมือนสติกับความรู้สึกบิดเบี้ยว หลังจากที่ได้เจอกับกิโดล่าพวกเอ็กซิสได้ใช้ประโยชน์จากความเชื่อทางศาสนามาเติมเต็มช่องว่างภายในจิตใจของตนเอง และเผ่าอื่นๆที่เกิดจากความหวาดกลัวต่อพลังที่ไม่อาจเอาชนะได้ จึงได้ใช้สิ่งเหล่านี้ ชักจูงพวกเขาให้เสียสละตนเองเป็นอาหารให้กับกิโดล่า การปรากฏตัวของกิโดล่านั้นจะปรากฏตัวเป็นคำพูดของเมฟิสจากภาค City on the Edge of Battle โดยฮารุโอะได้ถามเมฟิสถึงดาวบ้านเกิดของพวกเขาว่าถูกทำลายจากไคจูเช่นเดียวกับโลกหรือไม่ เขาตอบว่าใช่ จากนั้นเขาก็ได้อธิบาย แต่ขณะเดียวกันตัวของเขาก็กลับลังเลที่จะเอ่ยชื่อของสิ่งมีชีวิต ที่ทำลายดาวบ้านเกิดของพวกเขา แต่เขาก็เลือกที่จะบอกชื่อให้กับฮารุโอะให้เขาจำไว้ว่า ชื่อนั้นไว้เมื่อเขาเผชิญหน้ากับกอดซิลล่าในการต่อสู้ และกำลังถูกครอบงำด้วยความหวาดกลัว จงนึกถึงชื่อนี้เข้าไว้ เพราะยังมีพลังทำลายล้างที่มากกว่ากอดซิลล่าที่ซุ่มซ่อนอยู่ในอวกาศ เมื่อเปรียบเทียบกับมันแล้วกอดซิลล่าคงไม่คุ้มค่ากับความกลัวนี้เลย ก่อนที่เขาจะโน้มตัวพร้อมกับกระซิบชื่อต้องห้าม ของสิ่งมีชีวิตนี้ที่หูของฮารุโอะจนในภาค The Planet Eater ผู้คนที่เหลืออยู่บนยานและบนโลกกำลังเกิดความสิ้นหวัง และหวาดกลัวต่อพลังของก็อดซิลล่าและไม่อาจทวงคืนโลกกลับมาเป็นของตัวเองได้ พวกเอ็กซิสก็ได้เริ่มแผนการครอบงำจิตใจที่หวาดกลัวเหล่านี้ ด้วยศาสนาของพวกเขาที่มีต่อเทพเจ้าสีทอง ก่อนที่หลังจากนั้นตัวของเมฟิสจึงได้เริ่มดึงดูดผู้ติดตาม และก่อตั้งลัทธิทางศาสนาขึ้นมา เพื่ออัญเชิญพระเจ้ามาทำลายก็อดซิลล่าเอิร์ธโดยที่ให้มันนั้นได้กัดกินผู้ติดตามใหม่เหล่านี้ ต้องขอบอกไปก่อนนะครับว่าไอ้พวกที่รอดบนโลกจากการปะทะกับก็อดซิลล่าในเมืองเมกากอดซิลล่าซิตี้แล้วรอดมาได้บางส่วนเนี่ยมันได้เห็นฮารุโอะยังมีชีวิต โดยเมฟิสได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ โดยอ้างว่าที่ตัวของฮารุโอะไม่ถูกกลืนกินโดยนาโนเมทัลนั้น ก็เป็นเพราะการแทรกแซงของพระเจ้าของพวกเขาทำให้คนในนั้นบางส่วนเชื่อกัน แต่แท้จริงแล้วสาเหตุที่ทำให้ฮารุโอะไม่ถูกกลืนกินก็เพราะการรักษาจากมีอาณาภายหลังเมฟิสได้เฉลยให้ฮารุโอะได้รู้ถึงแผนการและคำโกหกเพื่อปลุกศรัทธาและทำให้เขาสามารถอัญเชิญพระเจ้าลงมาจัดการกับก็อดซิลล่าการปรากฏตัวภายในเรื่องของกิโดราในช่วงแรกนั้นแอดมองว่าทำออกมาดีมากๆ ความรู้สึกนั้นก็คือความน่ากลัวและอันตราย เพราะมันได้โผล่มาพร้อมกับทำลายยานที่อยู่นอกโลก ก่อนที่จะโผล่มาเป็นกิ้งกืออวกาศที่มาดูดพลังของก็อดซิลล่า พลังของกิโดราที่เห็นภายในเรื่องนี้แอดมองว่ามันเยอะสุดแล้ว และพลังอย่างแรกที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือ Super Gravity ที่เป็นผลมาจากการที่มันนั้นได้กินดาวเคราะห์นับพันดวงทำให้เกิดสนามแรงโน้มถ่วงอันทรงพลังรอบยาน และทำให้ดูเหมือนว่ามันสามารถพันและบดขยี้ยานจนระเบิดได้ แม้ว่ากิโดราจะไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยเทคโนโลยีของ United Earth แต่ความผิดปกติทางแรงโน้มถ่วงที่เกิดขึ้นนั้น ก็ทำให้ตัวของมันนั้นถูกตรวจจับได้ ความสามารถในการเดินทางข้ามมิติ เนื่องจากกิโดราประกอบไปด้วยพลังงานมากกว่าสสาร ตัวของมันจึงมีความสามารถในการเดินทางข้ามมิติ โดยใช้หัวของมันเดินทางข้ามมิติอื่นๆ โดยผ่านประตูมิติสีดำ3บาน และทำให้คอของมันนั้นยืดยาวได้ ระหว่างพิธีกรรมอัญเชิญ กิโดราปรากฏตัวในมิตินี้เป็นครั้งแรกในรูปแบบของเงาที่กัดกินเหล่าสาวกที่เข้าร่วมพิธีอัญเชิญ ซึ่งทำให้ร่างกายของพวกเขานั้นถูกกัดแหว่งไปทีละคน ความสามารถในการบิดเบือนของกาลและอวกาศ เมื่อถูกเรียกตัวมายังมิตินี้ ตัวของมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงกาลเวลาและอวกาศได้ เมื่อเข้าไปโอบล้อมยาน กิโดราจะเริ่มเข้าไปแทรกแซงระบบต่างๆของภายในยาน ทำให้เกิดข้อผิดพลาด ทำให้ข้อมูลและความผิดพลาดของเวลาที่แตกต่างกันเกิดขึ้นอยู่ด้านใน ตัวของมันยังสามารถควบคุมระบบบังคับเลี้ยว และระบบนำทางของยานได้ รวมถึงเปลี่ยนแปลงการผ่านไปของเวลาบนยานได้อีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น เมื่อลูกเรือได้รับสัญญาณจากห้องเครื่อง ปรากฏว่าห้องเครื่องนั้นได้ถูกทำลายไปแล้ว เมื่อ 40 วินาทีที่แล้ว ระบบของยานจะแสดงให้เห็นว่าสัญญาณชีวิตทั้งหมดบนยานได้หยุดลงแล้ว ก่อนที่กิโดราจะทำลายยานได้สำเร็จ เมื่อต่อสู้กับก็อดซิลล่า กิโดราก็สามารถแทรกแซงการโจมตีได้ โดยการเปลี่ยนแปลงกาลและอวกาศ และทำให้ลำแสงโค้งรอบศีรษะ หรือสะท้อนลงสู่พื้นดิน รวมถึงหลบเลี่ยงเกราะป้องกันตัวของก็อดซิลล่าได้ด้วย แม้แต่ระบบติดตามของ United Earth ก็ยังไม่สามารถติดตามคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและอินฟราเรดของกิโดราได้ ตัวละครมาตินได้ระบุว่าสาเหตุนี้ก็เป็นเพราะกิโดล่ามาจากอีกมิติหนึ่ง ซึ่งหมายความว่ากฎของมิตินี้ใช้ไม่ได้กับตัวของมัน ไม่สามารถจับต้องได้ การโจมตีทั้งกายภาพและพลังงานจากก็อดซิลล่าจะทะลุผ่านร่างของกิโดล่าโดยไม่ส่งผลอันตรายใดๆ ขณะเดียวกันตัวของมันก็สามารถกัดก็อดซิลล่าได้ ด้วยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นผลมาจากโครงสร้างร่างกายที่อิงพลังงานและลักษณะพิเศษของมัน ในส่วนของการกัดมันสามารถปล่อยพลังงานไฟฟ้าผ่านรอยกัดเพื่อทำความเสียหาย นอกจากนี้ยังสามารถดูดพลังงานไฟฟ้าผ่านรอยกัดได้ด้วย โดยจะใช้ความสามารถนี้เพื่อดูดพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าและความร้อนที่ก็อดซิลล่าสร้างขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายในแอนิเมชันนั้น ตัวของมันจะไม่ได้พ่นลำแสงออกมาเหมือนกับภาคก่อนๆ แต่ในภาคนี้เองก็ถูกแทนที่ด้วยคุณสมบัติทางไฟฟ้าหลายอย่าง นอกจากการกัดด้วยไฟฟ้าแล้ว ตัวของมันยังสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาจากคอขณะที่มันขดตัวอยู่รอบยานจนเกิดความเสียหายอย่างรุนแรง มีประกายไฟฟ้าที่มองเห็นได้ มีประกายไฟที่มองเห็นได้เมื่อก็อดซิลล่าสัมผัสกับร่างของกิโดล่าหลังจากที่ตัวของมันขาดการเชื่อมต่อกับเมฟิสหรืออย่างในตอนแรกการปรากฏตัวของมันก็ทำให้เกิดเมฆและสายฟ้าฟาดลงมา แต่ก็อย่างที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของมันหรือเหรียญกาเบเทียมที่อยู่ตรงตาของเมฟิสถูกทำลายกิโดล่าจะตกอยู่ภายใต้กฎของมิตินี้และจะสูญเสียความสามารถจนทำให้ตัวของมันนั้นเสียเปรียบก็อดซิลล่าและเมื่ออยู่ในสภาพนี้ตัวของมันก็ไม่สามารถต่อกรกับก็อดซิลล่าได้และได้ถูกส่งกลับไปยังมิติเดิมที่มันกำลังอยู่ ต่อมาเรามารู้จักกับพวก Exist กันครับ พวกนี้ดูไปดูมาก็ไม่ต่างอะไรจากพวกซีเรียน โดยที่พวกมันนั้นมีรูปร่างที่คล้ายกับมนุษย์มาก แต่มีผิวที่ซีดและมีผมสีขาว ซึ่งเลียนแบบทรงผมของมิสุระ ซึ่งเป็นทรงผมที่นิยมในหมู่ขุนนางชายในญี่ปุ่นในสมัยโบราณ โดยพวก Exist นี้เองก็มีหูที่แหลม เครื่องแบบจะเป็นแบบชุดคลุมยาวสีขาวและสีม่วง ภายในเรื่องเราจะเห็น Exist แค่ 2 คนเท่านั้น อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกมันนั้นแตกต่างจากมนุษย์นั่นก็คือ อายุที่ยืนยาวกว่ามนุษย์ทั่วไป เผ่าพันธุ์นี้เป็นเผ่าพันธุ์ที่เคร่งศาสนาอย่างมาก ถึงขั้นได้รับการขนานนามว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความเมตตาและเสียสละ หลังจากการสูญเสียดาวบ้านเกิด พวกเขาก็ได้เล่ร่อนท่องไปในอวกาศ แสวงหาดาวเคราะห์ดวงอื่นที่ต้องการความช่วยเหลือ และเปลี่ยนศาสนาของพวกเขาให้หันมานับถือศาสนาของตนเอง พวกเขาได้อ้างว่าเผ่าพันธุ์ของพวกเขานั้นมีเป้าหมายเดียว นั่นก็คือการเสียสละเพื่อช่วยเหลือเผ่าพันธุ์อื่นๆ ผ่านการอุทิศตนต่อความเชื่อทางศาสนา และสิ่งเหล่านี้เองก็เปรียบเสมือนข้ออ้างในการมาเยือนโลก และเข้าร่วมกับ United Earth แม้ว่า Exist จะทำหน้าที่เป็นนักบวช แต่พวกเขาก็ได้นำเทคโนโลยีของตนมาใช้ให้กับทหารระดับสูง ในคณะกรรมการกลางของอาราธรรม Exist ได้ใช้เทคโนโลยีในการคำนวณของพวกเขา ในการช่วยวางแผนเส้นทางของยาน และคำนวณความน่าจะเป็นไปของความสำเร็จของกลยุทธ์ หรือการกระทำบางอย่าง เอ็กซิสคาร์ดินัลจะเป็นผู้นำบนยาน ขณะที่อาร์คบิชอปจะเป็นเมฟิสทำหน้าที่ดูแลภารกิจประจำวันของศาสนา แต่การกระทำเหล่านี้ก็เป็นเพียงเปลือกนอก พวกต่างดาวเหล่านี้คือกลุ่มผู้คลั่งศาสนาที่ยึดถือปรัชญาแบบนิฮิลิสต์เมื่อพวกเขาได้ติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกมิติที่ทรงพลังอย่างกิโดล่าเป็นครั้งแรก พวกเขาก็ยอมรับความเชื่อที่ว่าชีวิตนั้นไร้ความหมาย เมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจเข้าใจได้ และยอมสละดาวเคราะห์ของตนเองให้กับกิโดล่าอย่างเต็มใจ พวกที่รอดชีวิตยอมรับกิโดล่าเป็นเทพเจ้า และค้นพบจุดมุ่งหมายใหม่ในการมีชีวิตต่อ ในการเดินทางข้ามจักรวาล เพื่อเปลี่ยนความคิดของผู้อยู่อาศัยในโลกอื่น ให้เชื่อในแนวทางของพวกเขา ก่อนที่จะเรียกกิโดล่ามากินดาวเคราะห์และทำลายชีวิตทั้งหมดของพวกเขาลง แท้จริงแล้วเมฟิสคือผู้นำทางของ Exis และเป็นผู้นำที่แท้จริงของภารกิจที่มาอย่างโลกนี้ Exis สามารถสื่อสารกับกิโดล่าได้ โดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่ากาเบเทรียม ซึ่งช่วยให้สามารถใช้การคำนวณแบบเจมาทอนได้ การคำนวณดังกล่าวช่วยให้ Exis รู้อนาคตและพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง อย่างที่ทุกคนทราบกัน เผ่าพันธุ์นี้มาจากดาว Exis Calas ซึ่งเป็นดาวบริวารดวงที่ 4 ของดาว BD 48740 ในกลุ่มดาวเพอร์ซิอุส เป็นไปได้ว่าเผ่าพันธุ์นี้อาจจะเคยมาเยือนโลกในอดีตกาลของมนุษยชาติ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับศาสนาต่างๆ มากมายทั่วโลก ซึ่งล้วนแต่เลียนแบบศาสนาของ Exis และมีการสันนิษฐานว่าบุคคลศักดิ์สิทธิ์และศาสดาพยากรณ์ของศาสนามนุษย์มากมาย รวมถึงพระเจ้า พระเยซู อัลเลาะห์และพระพุทธเจ้า ล้วนมาจากศาสนา Exis และเจ้ามังกรสามหัว สมายกอนิชก็ได้แรงบันดาลใจโดยตรงมาจากกิโดล่า จนในที่สุดเผ่าพันธุ์นี้ก็ได้เปิดเผยตัวตนต่อมนุษยชาติในปี 2035 เมื่อยานอวกาศของพวกเขาปรากฏขึ้นเหนือนิวยอร์ก พวกเขาได้อ้างว่ามาเพื่อฟื้นฟูศรัทธาของมนุษยชาติ หลังจากการสูญเสียศรัทธาในศาสนาที่มีอยู่เนื่องมาจากการเกิดขึ้นของก็อดซิลล่า กาบิเทรียมถูกใช้โดย Exis สำหรับการคำนวณ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้พวกเขานั้นสามารถทำนายอนาคตได้ และกิโดล่าจะส่งข้อมูลผ่านการคำนวณนี้ไปยังเกบิเทรียม ซึ่งจะถูกตีความโดยคณะนักบวชของ Exis กาเบเทียมยังสามารถช่วยอำนวยความสะดวกในการสื่อสารทางจิตระหว่างเมฟิสและเอนเดอร์ฟ อุปกรณ์ดังกล่าวเป็นส่วนสำคัญของพิธีกรรมอัญเชิญกิโดล่ามายังมิตินี้ หลังจากวางเหรียญลงบนอุปกรณ์ แล้วมันจะเริ่มเรืองแสงสว่าง และทำให้กิโดล่าได้ปรากฏตัวขึ้นในมิติดังกล่าว เรามาดูเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับมันกันครับ 1. คอของกิโดล่าแต่ละตัวนั้นมีความยาวถึง 20 กิโลเมตร ทำให้กลายเป็นร่างอวตารของกิโดล่าที่ใหญ่ที่สุด 2. ความสามารถในการกัดของมันแล้วปล่อยไฟฟ้าออกมา จะคล้ายกับความสามารถในการกัดของ GMK นอกจากการกัดแล้ว สิ่งที่คล้ายอีกอย่างเลยก็คือ การยกตัวขึ้นและดูดพลังงานที่คล้ายกับของไคเซอร์กิโดล่า 3. ตัวของมันเป็นกิโดล่าตัวแรกที่ไม่ใช้ลำแสงสายฟ้าอันเป็นเอกลักษณ์ของมัน 4. เอฟเฟกต์เสียงที่ใช้แทนการสื่อสารทางจิตระหว่างเมฟิสและเอนเดอร์ฟผ่านกาเบเทียมนั้น คือเสียงคำรามของโชวะคิงกิโดล่า 5. กิโดล่าในร่างอวตารนี้ถูกคำนวณไว้ว่ามีความยาวรวม 20 กิโลเมตร ไม่เพียงแต่เป็นร่างอวตารที่ใหญ่ที่สุดของตัวละครนี้เท่านั้น แต่ยังเป็นไคจูที่ใหญ่ที่สุดในเวลานั้นด้วย ส่วนตัวที่รองลงมาก็คือเมกากอซิลล่าซิตี้ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 14 กิโลเมตร และอาจจะใหญ่กว่ากิโดล่าในแง่ของขนาดโดยรวม เมื่อพิจารณาจากอาคารที่ประกอบกันจนกลายเป็นเมือง 6. สัญลักษณ์ของ Exist ซึ่งเป็นดาว7แฉก แสดงถึงหัว 3 หัว 2 ปีก และหาง 2 หางของกิโดล่าท่าทางมือในพิธีกรรมที่นักบวชเอ็กซิสกระทำเมื่อได้ยินคำสารภาพบาป คือการฟาดฟัน2ครั้งในอากาศ ในทางสัญลักษณ์จะหมายถึงการแบ่งร่างกายออกเป็น 3 ส่วน และอุทิศให้กับกิโดล่า สำหรับแอดแล้วมันก็ถือว่าเป็นกิโดล่าที่แข็งแกร่งมากๆตัวหนึ่งเลย จึงแม้ว่าตัวของมันจะไม่ได้ปรากฏตัวให้เราเห็นแบบเต็มๆ และไม่ได้สู้แบบดุเดือดขนาดนั้น แต่แอดก็ชอบในส่วนของเนื้อหาและเรื่องราวที่สอดแทรกเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนา ปรัชญาและความคิดต่างๆภายในเรื่องนี้ แต่ก็แอบเสียดายพวกไคจูตัวอื่นอยู่นะ ที่ไม่ได้โผล่มาโชว์อะไรให้เราเห็นมากนัก และทุกคนล่ะครับ ชอบอะไรกันในกิโดล่าตัวนี้ หรือชอบอะไรภายในก็อดซิลล่าเรื่องนี้กันบ้าง คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้ และก่อนจะจากกันไป ทุกคนสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราได้นะครับ หรือมีเรื่องไหนที่น่าสนใจ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลย เผื่อแอดจะได้เอามาเล่าให้ฟังกัน ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ